Hello ทุกคนเอาละหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ SolarBalls Thailand ป๋าก็มาทำตามสัญญาแล้วนะว่าวันนี้จะ Reaction ให้พอเปิดเข้ามาดูแล้วก็โอ้ทำไมป๋าถึงหายไปนานนะคิดถึงเหลือเกิน SolarBalls Thailand เนี่ยสำหรับตอนนี้ตอนเดียวนี่มี9นาที40วินาทีเลยนะตอนแรกป๋าก็ไม่รู้ว่าจะ Reaction ตอนไหนดีก็เลยเอาตอนล่าสุดมา Reaction แล้วกันซึ่งชื่อตอนมีว่าดาวศุกร์ปะทะดาวอังคารเอ๊ะแล้วเขาจะปะทะกันทำไมนะอันนี้เราต้องไปดูกันแล้วล่ะไปดู
นี่ระวังทางที่โยนหน่อย
ก็แค่เสียงนกเสียงกาเอาละดาวศุกร์ฉันรู้ว่านายเพิ่งหัดเล่นแต่โยนก้อนต่อไปให้โดนฉันแทนที่จะไปโดนดวงอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมของเราด้วยซ้ำ
ได้เลยนายอยากให้ฉันโชว์โฮมรันสินนะ
คนละอย่างกันพวกแต่ฉันชอบความกระตือรือร้นของนายนะเอาเลยสิ
อย่านะเว้ย อ๋อเมื่อกี้เหมือนใช้
โอ้ย
แรงดึงดูดเอ้ย
มีอะไรนักหนาดาวศุกร์เพราะฉันไม่อยากเล่นด้วยเลยโยนดาวเคราะห์น้อยใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ
แล้วมันยังไงดาวอังคารนายกลัวฉันขว้างโดนดวงจันทร์ของนายหรือไง
เออ เอานักเลงเฉย
อ๋องี้เองสินะนายอิจฉาที่ฉันมีดวงจันทร์สองดวงแต่นายไม่มีสักดวง
ฉันยอมไม่มีดวงจันทร์สักดวงดีกว่ามีดวงที่น่าขายหน้าที่สุดในระบบสุริยะ
เออ
เอาละแบบนี้มันเกินไปแล้วฉันว่าฉันปล่อยนายกับโลกไปทำอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่ยุ่งด้วยหรอกแต่แน่ละฉันทำไม่ได้มาจบเรื่องนี้กันครั้งนี้และจากนี้ไป
ก็สมควรนั่นแหละฉันเบื่อแกเรื่อง ตอนนี้ฉันยังนึกเรื่องของแกไม่ออกแต่ถ้านึกได้นะ
โอ้โหกลัวจังเลยอะ
เอาล่ะพอทีฉันรู้ว่ามีปัญหาหลายอย่างที่ยังไม่ได้แก้ระหว่างนายสองดวงแต่ทะเลาะกันมันก็ไม่ช่วยหรอกเรามาจบเรื่องนี้กันแบบผู้ใหญ่จะดีกว่า
แบบผู้ใหญ่นะแบบผู้ใหญ่นะ
ขอต้อนรับสู่การแข่งขันเฟ้นหาสุดยอดเพื่อนของโลกครั้งแรกในระบบสุริยะผู้เข้าแข่งขันของวันนี้คือดาวศุกร์และดาวอังคาร
คือดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเท่าที่ป๋าจำได้ไม่ถูกกันตั้งนานแล้วนะ
นั่น ไม่ใช่ประเด็นที่เราทะเลาะกันด้วยซ้ำ
แหงละเพราะถ้าเป็นงั้นฉันคงชนะนายไปแล้ว
แหงละ <laughs> แหงละ
รู้เลยไหมดาวศุกร์ การเป็นเพื่อนที่ดีไม่ใช่แค่คอยก่อแก่กันไปวันๆแต่มันจะเป็นการช่วยเปลี่ยนแปลงกันและกันในฐานะนั่นแหละดาวเคราะห์
โอ้แล้วนายคิดว่าการหันหลังให้เพื่อนมันทำให้นายดูเป็นฝ่ายถูกอย่างนั้นเหรอขอละ
นี่ฉันพูดอยู่เรามาเริ่มที่การประกวดแรกที่จะทำให้การแข่งขันนี้เริ่มสักทีเกมยอดนิยมแห่งระบบสุริยะดอทบอลดาวเคราะห์น้อย
ฉันไม่เคยเข้าใจเกมนี้เลย
ดอชบอล
มันมีนับแต้มไหมหรือเข้าโก
ก็จากที่ฉันเข้าใจพวกเขาแค่ต้องโยนก้อนหินใส่กันใครถูกโยนโดนก่อนก็จะแพ้
โอ้มาสิดาวอังคารฉันอาจจะไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแต่เราก็รู้ว่าฉันตัวใหญ่และแข็งแรงกว่านาย
ใช่
ถ้านายคิดว่าตัวใหญ่กว่าแล้วจะได้เปรียบงั้นนายคงโง่กว่าที่คิด
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่
เอาละ โอ้โห โหดขนาดนี้เลยเหรอดาวศุกร์ เฮ้ยมีแบบนี้แล้วเหรอมีแบบนี้แล้วเหรอ มีฉากแอคชั่นแล้วทุกคน
โอ้ น่าสนใจ ดาวศุกร์ดึงดูดดาวเคราะห์น้อยได้มากกว่าแฮะ
มีฉากแอคชั่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Solar Balls
ใช่ ถูกเพลง ฉันไม่เข้าใจสักนิดอะ
Thailand คุณมี
ดาวศุกร์มีมวลมากกว่าดาวอังคารและนั่นทำให้เขามีแรงดึงดูดมากกว่า
ฉากแอคชั่นตั้งแต่เมื่อไหร่
หรือก็คือดาวเคราะห์น้อยมีโอกาสโดนเขาทันที ที่มันเข้าไปในระยะแรงดึงดูด เหมือนที่เขาดึงมันเข้ามา
โอ้ แปลว่าเขาเสียเปรียบสินะ ฉันชักอยากจะเชียร์เขาแล้วสิ ไปเลยดาวศุกร์
Gravity Assist ว้าว
โอ้ เขาใช้แรงดึงดูดดึงหินเข้ามาในวงโคจรเหมือนกับดวงจันทร์ แต่ด้วยความเร็วระดับนี้ พวกมันจะพุ่งกลับไปหาดาวอังคาร
อู้อู้
อุ๊ย
โอ๊ย
<laughs> อ้าว
เฮ้ย เมื่อกี้ทำได้ไงอะ
จบแล้วครับผม ผู้ชนะรอบแรกคือดาวศุกร์
เดี๋ยวจริงดิ
เดี๋ยวจริงดิ นั่นเยี่ยมเลยโอ้โห
<laughs> ดาวศุกร์มันยังไม่รู้เลย
<laughs> แกแล้วยังไงฉันก็ดีกว่า เห็นไหมดาวอังคาร
นี่นายล้อกันเล่นแน่ๆ นายยังไม่ได้
โทษทีดาวอังคาร ดาวศุกร์ชนะอย่างใสสะอาด นายต้องพยายามกว่านี้หน่อย ถ้านายอยากพิสูจน์ว่านายเป็นเพื่อนที่ดีกว่า
ทำไมฉันต้องเครียดเรื่องนี้ด้วย
ได้เวลาเข้าสู่รอบที่สอง
เมื่อกี้อ่ะมันแพ้แบบ
ขอต้อนรับสู่เขตอาศัยได้ของฉันสำหรับการแข่งขันที่สอง
ไม่แฟร์อ่ะ แพ้แอบเชียร์ดาวอังคารนะพูดตรงๆ
ถ้านายอยากจะเป็นเพื่อนฉัน
ฉันกำลังคิดใหม่อย่างจริงจัง กำลังประเมินใหม่แบบจริงจังสุดๆเลยล่ะ
นายจะต้องเป็นเหมือนฉันที่สุด งั้นมาดูกันว่า ใครจะเหมาะกับสิ่งมีชีวิตมากกว่า
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราเป็นดาวร้างทั้งคู่นะ
อ่า
ใช่ ฉันมั่นใจมากว่าหนุ่มนักบินเคยเกือบตายบนตัวเราทั้งคู่เลย
ใช่
งั้นไปถามหนุ่มนักบินว่าเขามีโอกาสตายบนพวกนายดวงไหนน้อยกว่า
นี่นายแค่แถมั่วๆให้ไปต่อได้ใช่ไหมเนี่ย
ชิวไปตามหาหนุ่มนักบิน
<laughs> คือด้วยความเป็นจริงแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ชาวโลก
อะไรเนี่ยโอ้นายนี่เอง
อยู่ไม่ได้ทั้งคู่นะทั้งดาวอังคารทั้งดาวศุกร์
คราวนี้อะไรอีกล่ะ ฉันกำลังเตรียมภารกิจอยู่
เรื่องนี้สำคัญยิ่งกว่าภารกิจโง่ๆของชาวโลกเสียอีก
อันที่จริงก็ไม่หรอก
สำคัญต่างหาก เราอยากให้นายตัดสินว่าพวกเราดวงไหนเหมาะกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด
<laughs>
งั้นก็ได้ ก็พวกนายทั้งคู่ไม่เหมาะกับมีสิ่งมีชีวิตเลยสักนิด
ดาวอังคารแหละ
คือว่าฉันเกือบจะตายเพราะขาดอากาศหายใจ
อ่า
อากาศเป็นพิษและก็ความหนาวบนตัวดาวอังคาร แล้วฉันก็เกือบจะตายเพราะที่จริงก็ทุกอย่างนั่นแหละ
อืม
แต่โดยเฉพาะความร้อนบนดาวศุกร์
แต่ความร้อนดีกว่าความหนาวนี่นะใช่ไหมสิ่งมีชีวิตต้องการความร้อนนี่
มันเป็นเรื่องของสมดุล นั่นคือสิ่งที่เขตอาศัยได้ของโลกเป็น
อ่า
ถึงแม้ที่จริงดาวศุกร์จะอยู่ด้วยก็ตาม แต่ก็มีเหตุผลที่ทำไมเราชาวโลกถึงเลือกดาวอังคารเป็นบ้านในอนาคตมากกว่าดาวศุกร์ เพราะว่าดาวศุกร์ร้อนเกินไป ชั้นบรรยากาศของนายเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกด้านใน ถึงแม้ดาวอังคารจะหนาวแต่มันก็ไม่ได้ละลายอุปกรณ์ของเรา ถึงแม้พวกนายจะไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิต แต่พวกนายหนึ่งดวงที่เป็นไปไม่ได้สำหรับสิ่งมีชีวิตต่อให้มีชุดป้องกันก็ตาม
โอเค
งั้นที่นายจะบอกก็คือ
นายไม่ใช่ที่ที่เหมาะไปพักร้อนดาวศุกร์ นายแย่เกินไปสำหรับเรา ไม่ได้จะว่านะ
งั้นก็ตัดสินแล้วล่ะ ฉันเหมาะกับสิ่งมีชีวิตกว่าฮูเล่
ยินดีด้วยดาวอังคารสงสัยนายจะชนะรอบนี้
ไม่หรอกรอบต่อไปเป็นอะไร
ฉันก็ไม่รู้ฉันนึกว่าดาวอังคารจะชนะทั้งสองรอบก็เลยไม่ได้คิดรอบสาม
เอ้า
นี่ล้อเล่นกันหรือไง
เวรกรรม
ไม่เห็นจะต้องหงุดหงิดเลยมันก็แค่แสดงว่านายเก่งเรื่องนี้แค่ไหนเดี๋ยวฉันจะไปนึกดู
เวรกรรม
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิมสำหรับรอบสุดท้ายฉันขอไปแก้อะไรสักหน่อย
เออได้ จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้
นายอยู่บ้านไปนั่นแหละนายไม่มีทางชนะฉันได้หรอก
ที่ดาวศุกร์ที่มันน่ารำคาญ
นี่โลก นายทำอะไรของนาย
นายพูดเรื่องอะไรนะนี่คือการตัดสินว่าใครเป็นเพื่อนของโลกได้ดีกว่านายไม่เข้าใจเหรอ
ฉันเข้าใจแต่ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย พวกเขาแค่เถียงกันนิดเดียวเอง
ก็บังเอิญว่าตอนนี้การเถียงนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนที่ฉันมีเรื่องกับไททันดวงจันทร์กับดาวอังคารแทบจะไม่อยากยุ่งกับฉันเลย
นายก็เลยคิดแผนอันชาญฉลาดเพื่อเอามิตรภาพกลับคืนมาเหรอ
ฟังนะทางที่ดีที่สุดคือให้ดาวศุกร์กับดาวอังคารทะเลาะกันเพื่อเป็นเพื่อนฉัน
หรือที่เลวร้ายที่สุดคือนายเสียเพื่อนไปทุกดวง
เห็นแก่ตัวว่ะ
ฮะนั่นจะไม่เกิดขึ้นหรอกพรุ่งนี้เราจะมาจบการประกวดนี้และดวงที่ดีที่สุดจะได้เป็นเพื่อนของฉันรอชมเลย
ก็ได
จะไป้ทำแบบนี้นะทุกคน
นายทำตัวเองนะโลก
แต่กลับแบบไหนเนี่ย ให้คนอื่นทะเลาะกัน คนไหนชนะได้เป็นเพื่อน
แล้ว เราพร้อมจะเริ่มกันได้ยัง
ใช่เหรอวะ
รออีกเดี๋ยวนะดาวศุกร์กำลังมาฉันมั่นใจเลย
หรือก็ไม่มา บางทีดาวศุกร์อาจจะเป็นดาวที่ดีกว่าสำหรับการไม่ชอบเล่นตามน้ำฝั่งนั้นโลกฉันเพิ่งจะ
ไม่หยุดพูดก่อนถ้าดาวศุกร์ยังไม่ยอมมางั้นแปลว่าเขาแพ้แล้วตามกติกา
ไงพวก แล้วนี่นายมาทำอะไรกันตอนนี้เนี่ย
โลกบอกว่าพรุ่งนี้เวลาเดิมก็คือตอนนี้ไง
ไม่ใช่สักหน่อยนี่มาเร็วเกินไปน่าจะโกงแล้วดาวอังคาร
โกงเหรอเรื่องนี้เนี่ยนะ
นี่ใจเย็นฉันว่านายคงน่าจะจำ time zone ผิด
Time zone เหรอ
ก็หนึ่งวันคือเวลาที่ดาวเคราะห์ใช้หมุนรอบตัวเองถูกไหมสำหรับดาวอังคารกับฉันนั้นใช้เวลาเกือบจะเท่ากันหนึ่งวันของนายยาวแค่ไหนเหรอ
ประมาณ 5,832 ชั่วโมง
งั้นเราก็คงมาเร็วเกินไปสำหรับนายถูกไหม
โอ้เพิ่งรู้นะ
ใช่ ฉันอยากชนะนี่จริงๆ
ก็เห็นอยู่
โชคไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ายังไงดาวอังคารก็ชนะเพราะนายไม่ได้เข้าร่วมงานแข่ง
ฮะฉันทำตามที่นายบอกเป๊ะๆเลยนะ
ขอโทษด้วยนะเพื่อนนี่คือการแข่งขันต้องมีผู้แพ้อยู่เสมอแต่ยินดีด้วยดาวอังคารนายได้รับฉายาว่านายคือเพื่อนรักของฉัน
เราเลิกพูดไอ้เรื่องเพื่อนรักนี่สักทีฉันเป็นเพื่อนนายอยู่แล้วฉันนึกว่ามันจะเปลี่ยนไปฉันนึกว่านายจะดีขึ้นแต่นายก็เอาดีเข้าตัวเองเหมือนเดิมเหมือนตอนไททันเลยนายให้เราแข่งกันด้วยเกมโปรดของนายให้เราวัดกันว่าใครจะใกล้เคียงกับความเหมาะสมของนายแล้วนายก็ลากดาวศุกร์มาเอี่ยวด้วยเพราะว่าอะไรมาวัดใจฉันเหรอ
เออ
มาไม่นายเข้าใจผิดแล้วฉันแค่อยากให้นายรู้ว่านายเหมือนกับฉันมากแค่ไหนแล้ว
ดราม่าเลยทุกคน
ฉันไม่สนว่านายอยากให้รู้อะไรที่เราได้รู้คือตัวตนที่นายเป็นน้ำของฉันอาจจะฆ่าชาวโลกได้ถ้าพวกเขาดื่มดาวศุกร์อาจจะมีบ่อโลหะหนักอยู่บนตัวแต่พวกเราไม่มีใครเป็นพิษได้มากเท่านาย
ดาวอังคารรอเดี๋ยว งั้นสงสัยตามกติกาแล้วนายคือผู้ชนะ ยินดีด้วยเพื่อนรักคนใหม่
นาย มาเป็นเพื่อนกับฉันเพราะ แค่อยากวัดใจเขาเหรอ
ไม่ใช่อยู่แล้วดาวศุกร์ทีนี้เลิกกังวลแล้วมาเล่นดอทบอลดาวเคราะห์น้อยกัน
อ้าวมีความรู้สึกเหมือนกันเหรอดาวศุกร์
เดี๋ยวดาวศุกร์ นายจะไปไหนน่ะ
นี่ไม่ใช่มิตรภาพจริงๆถูกไหม
จะไม่จริงได้ไงฉันต้องการนายดาวศุกร์เพราะว่านายช่วยพยุงตัวฉันและทำให้ฉันอยู่อาศัยได้แต่ก็เป็นเพื่อนด้วยขอร้องฉันอยู่คนเดียวไม่ได้
เอาดาวศุกร์ไม่ได้โง่นี่หว่า
ฉันทำอะไรผิดตรงไหน
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
<laughs> เออเฮ้ยทุกคน Solar Balls มีการพัฒนา Animation ให้มีมิติมากขึ้นแล้วนะทุกคนสนุกมากเลยมีทั้งฉากแอคชั่นแล้วก็มีทั้งฉากดราม่าด้วยนะ <laughs> สุดยอดสุดยอดป๋าไม่ได้ดูนานโอ้โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวชอบมากนะครับขอบคุณทุกคนที่แนะนำให้มาดูด้วยนะเดี๋ยวจะพยายามดูให้บ่อยขึ้นนะทุกคนแล้วอย่างนี้ตอนต่อไปคือยังไงดาวโลกของเราจะถูกคนอื่นเลิกคบเหรอไม่รู้นะอย่างนี้ต้องติดตามกันต่อไปและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ